เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ประชาชนทั่วประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จากกรณีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนซิโนแวคยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดที่จังหวัดระยอง พบอสม.อายุ 63 ปี โพสต์เฟซบุ๊กระบายความทุกข์ทรมาน หลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกแล้วเกิดอาการแขนขาอ่อนแรง เหนื่อยหอบ ผ่านมา 7 วันแล้ว ยังไม่สามารถทำงานเหมือนปกติได้ล่าสุดนางกัญญาถนอมมิตรอายุ 63 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ 12 ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ได้ออกมาเล่าทั้งน้ำตา หลังได้ฉีดวัคซีนซิโนแวค สภาพอ่อนเพลีย หายใจเหนื่อยหอบ เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่า วันนี้แขนขาซีกซ้ายยังไม่สามารถรู้สึก และหายใจเหนื่อยหอบตลอดเวลา ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทำงานเองทุกอย่าง ทั้งตัดหญ้าและทำสวน เมื่อวันที่ 19 ช่วงเช้าตัดหญ้าแล้วเดินทางไปโรงพยาบาลบ้านค่ายกับเพื่อนอสม.รวม 3 คนเพื่อรับการฉีดวัคซีนเนื่องจากเป็นอสม.ต้องทำหน้าที่เป็นด่านหน้าและยังต้องเลี้ยงหลานจึงต้องการความปลอดภัยก่อนฉีดวัคซีนยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่และบอกว่าอายุจริงประมาณ 63 ปีในบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถึงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่าอะไรให้เข้าไปฉีดตามปกติหลังฉีดก็ไม่มีอาการแต่พออีกวันกลับมีอาการแขนขาอ่อนแรงเจ็บแป๊บๆที่หน้าอกซ้ายจึงขับรถด้วยตนเองไปที่โรงพยาบาลบ้านค่ายได้รับการตรวจเลือดและให้น้ำเกลือพอน้ำเกลือหมดขวดก็ให้กลับบ้านจนถึงวันนี้ผ่านมา 7 วันอาการยังไม่ดีขึ้น ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมหายใจเหนื่อยหอบซี่ขวายังไม่มีความรู้สึกเสียใจอย่างมากที่ตัดสินใจผิดถ้ารู้ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้จะไม่ฉีดหากจะต้องตายเพราะโควิดก็ยอมเพราะตอนนี้ทุกข์ทรมานมากทางด้านนายแพทย์ประสิทธิ์ทองสดายุผอ.โรงพยาบาลบ้านค่ายเปิดเผยว่าสำหรับกรณีดังกล่าวแพทย์ผู้รักษาให้ข้อมูลว่าได้พูดคุยกับบุตรของผู้ป่วยในวันที่มาโรงพยาบาลบุตรแจ้งว่าผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนรับวัคซีนวันที่มาโรงพยาบาลหลังจากที่มีอาการแพทย์ตรวจอาการทางระบบประสาทพบว่าปกติตรวจเลือดผลปกติเชื่อว่าน่าจะเป็นภาวะเครียดจากการได้รับวัคซีน